ขอพระองค์ทรงพระชนยิ่งยืนนาน เกษมสำราญเปี่ยมสุขทุกสมัย เป็นพระพรหมร่มเกล้าของชาวไทย ตลอดไป ชั่วนิจนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมลักษณ์ชุติชัยศักดา ผู้บริหารกลุ่มอมรินทร์กระจายเสียง นางรัติมา อุดมสิริ ผู้ประพันธ์และดำเนินรายการ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ ยังคงนำเสนอไกลบ้านพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ พระราชหัตถเลขาฉบับที่ สี่สิบ คืนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า วันอังคารที่หนึ่งตุลาคม ความต่อไปว่า มีวิลล่าโบราณอยู่ในที่ใกล้ๆที่สำหรับไปดูกัน แต่จะเดินก็ฝนตก ขากลับจอดเรือเข้าไปแล้ว เห็นฝนหนาเม็ดนัก และเป็นเวลาที่มันหายทะเยอทะยานอยากเที่ยว เลยกลับ แต่กระนั้นกลับมาถึงยังมืดแล้ว ฝนมาหยุดเอาเมื่อกลับมาถึง hotel คนใน hotel นี้เห็นจะหลายร้อย แต่เป็นคนต่างประเทศ มีอังกฤษมาก เวลาขึ้นลงต้องเดินผ่านคนหมู่ใหญ่ทุกเวลา แต่กิริยาเขาเรียบร้อยดีทั้งนั้น ไม่ถเลือกถลนลนลาน เวลากำหนดกลับตกลงดังนี้ พรุ่งนี้ออกเวลาบ่ายไปกินข้าวเย็นที่มิลาน แล้วไปรถไฟกลางคืนวันที่สาม เวลาสามโมงเช้าถึงเมืองโรม วันที่ห้าหรือที่หกออกจากโรมไปเนเปิล วันที่เจ็ดเวลาค่ำไปลงเรือพม่า ซึ่งอิสเอเชียติกกัมปนีเขาส่งให้คอยรับ จะได้ออกเรือต่อสองยามให้ไปถึงเมสซินา วันที่แปดเวลาเที่ยงซึ่งเป็นเวลากำหนดจะพบกับ King of Italy เมื่อเสร็จการที่ควรจะอยู่เท่าใดแล้วจะออกเรือไปขึ้นที่ปาเลโมซึ่งอยู่หัวเกาะซิซิลีข้างเหนือจะควรอยู่ช้าเร็วเท่าใดผ่อนผันในเวลานั้น แล้วกลับโดยทางรถไฟซึ่งผ่านมาในกลางเกาะแวะซาราคุสหรือจะมีที่อื่นอีกในที่สุดมาอยู่เตามีนาซึ่งว่าเป็นเมืองงามและมีที่เที่ยวคงจะกลับลงเรือพม่าเป็นกำหนดแน่ในวันที่สิบสี่วันที่สิบห้าหรือที่สิบหกด้วยเที่ยวที่มอลตาแล้วออกไปให้ถึงเมืองปอร์เซตในวันที่ยี่สิบเอ็ดเรือซักเซนจะไปคอยอยู่ที่ปอร์เซตถ่ายลำขึ้นเรือซักเซนแล้วออกมาไม่แวะตำบลใดจนถึงวันที่สองเดือนพฤศจิกายนถึงเมืองโกลัมโบเขากำหนดจะหยุดสิบสองชั่วโมงออกจากโกลัมโบจะมาถึงปินังในวันที่เจ็ดตั้งแต่วันที่เจ็ดไปนี้ได้ยอมมอบให้กรมดำรงกะโปรแกรมเพราะถึงเขตแดนเราแล้วแต่พ่อมีความปรารถนาจะข้ามฟากไปเข้าในพระราชอาณาเขตฝั่งตะวันออกให้ได้โดยเร็วเวลาพอเท่าใดก็เท่านั้นข้อสำคัญนั้นจะไปเยี่ยมราษฎรเมืองตราดเพราะพ่อได้บอกไปว่าจะไปเยี่ยมให้ถึงเมืองตราดเพื่อจะให้เป็นที่ยินดีด้วยกันทั้งตัวพ่อและราษฎรที่ได้กลับมาพบเห็นกันอีกแล้วจะแวะเมืองจันทบุรีซึ่งไม่ได้เห็นนานแล้วด้วยแต่ที่อื่นๆนั้นแล้วแต่เวลาจะมีพ่อได้หยุดบ่นมาเสียช้านานแล้วถึงเรื่องที่คิดถึงลูกหรือคิดถึงบ้านเมืองอย่างใดเพราะยิ่งบ่นก็ยิ่งทำให้ใจไม่สบายแต่หนังสือเที่ยวนี้บางทีจะเป็นฉบับหลังที่สุดซึ่งพ่อจะส่งจากยุโรปเวลากำหนดที่จะถึงก็ใกล้เห็นหลังอยู่แล้วจึงขอบ่นเสียให้สะใจเมื่อมาครั้งก่อนมีการงานซึ่งต้องคิดต้องทำไม่สำเร็จได้ง่ายใจคอผูกพันอยู่เสียด้วยการงานไม่สู้รู้สึกช้าหรือเดือดร้อนเท่าใดมาคราวนี้มีเวลาว่างได้หยุดพักมากกลับเป็นเครื่องเดือดร้อนรำคาญรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะทำเหนื่อยหน่ายในการอยู่เปล่าซึ่งยากที่ผู้ใดจะเชื่อเมื่อไม่เป็นคนที่เคยทนทานความหนักมาแล้วและต้องมาอยู่เปล่ารู้สึกตัวว่า ไม่มีประโยชน์ เช่นพ่อเคยรู้สึก เขาจะคิดว่าปรารถนาหาความสุข คิดถึงลูกถึงเมียไปอย่างเดียว แกล้งเอาว่างเปล่า ขึ้นยกแก้หน้า ความจริงอันนี้คงมีผู้ที่เคยทำงาน ซึ่งจะรู้สึกน้ำใจพ่อได้บ้าง เว้นแต่จะน้อยตัวเป็นธรรมดา และใช่จะปฏิเสธว่าไม่ได้คิดถึงลูกเมีย บ้านเรือนเลยนั้นก็ไม่ใช่ แต่พ่อรู้สึกตัวว่าได้รับความหนักทั้งสองอย่างมาประดัง จึงทำให้เบื่อเบื่อไม่สู้ชื่นชมยินดีต่ออะไรนัก รู้สึกว่าคว้างเคว้งไม่มีอะไรจะทำอยู่เป็นนิด เมื่อเวลาเที่ยวไปมาเหน็ดเหนื่อย ดูยังชั่วกว่าอยู่ทีเดียว จะว่าทำงานก็ออกจะได้มากกว่าเวลาหยุดอยู่นิ่งๆ เวลาอยู่นิ่งๆ เบื่อใจ ทำงานก็ไม่เป็นแก่นสาร มันจับจับวางวางไป แต่เวลาไปในเรือดูจะเดือดร้อนน้อยกว่าอยู่บนบก สังเกตดูเหมือนเมื่อแรกมาเรือไปนอร์เวย์ มันเปลี่ยนทุกวัน ใจคอไม่สู้กระไร เพราะมีเครื่องผูกพันว่า วันนี้จะถึงนั่น พรุ่งนี้จะถึงโน่น และข้อซึ่งได้อากาศทะเลนี่เป็นสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าหากว่า ว่าถึงการรักษาไข้ พ่อเชื่อว่าพ่อได้รับผลจากอยู่ในทะเลสองเดือน คือมาแต่บางกอกเดือนหนึ่ง ที่นอร์เวย์เดือนหนึ่ง มากกว่าอย่างอื่นหมด จึงไม่มีความท้อถอยในการที่จะเดินทางกลับไปในทะเลนั้นเลย ถ้าจะได้ส่งหนังสืออีกจะได้ส่งที่ใดก็ยังไม่แน่ เพราะจะไปเตร็ดเตร่อยู่ข้างฝั่งตะวันออกอีกถึงเจ็ดวัน แต่อย่างไรอย่างไร หนังสือคงจะเข้าไปถึงกรุงเทพมหานครก่อนพ่อ เพราะเหตุที่พ่อยังจะไปแวะเมืองตราดและจันทบุรี เพราะฉะนั้นหนังสือที่จะกำเข้าไปส่งด้วยมือคงจะไม่เป็นปึกโตเท่าใด จุฬาลงกรณ์ ปจุด รจุด พระราชหัตถเลขา ฉบับที่ สี่สิบเอ็ด คืนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมืองมิลาน วันพุธที่สองตุลาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบหก หญิงน้อย วันนี้ตื่นเช้าหน่อย นึกว่าจะไปเที่ยวทางบก ด้วยเมื่อวันมา ฝนตกไม่ทันเห็นอะไรถนัด และควรจะต่อเข้าไปข้างในได้อีก กลับได้รับความรำคาญเป็นอันมาก ฝนตกไม่มีเวลาหยุด ตกมาเสียแต่เช้าก่อนแล้ว เลยขาดทุนนอนเข้าไปเสียอีกซ้ำส่งดุกไปเที่ยวหาของฝาก ได้แพรที่ว่าทอที่ตำบลเซโรบิโอนี้ออกจะไม่แปลกมีผ้าลูกไม้ทำที่นี้เอามาให้ดู ทำด้วยมือดุกได้เห็นแต่มันเลวไปกว่าทำด้วยตีนเลยซื้อไม่ได้ทำโทรเลขและกินข้าวกลางวันแล้วปรีเฟ่เมืองเซโรบิโอมาหา ตัวปรีเฟ่เองบอกว่าถึงเวลาแล้วเชิญเสด็จ เราก็พากันขึ้นรถ motor car ไปที่ station เมืองโกโม รถไฟยังไม่มาจะหาที่จอดแห่งใดก็ไม่ได้ เลยต้องเดินเคว้งคว้างอยู่หน้า station เป็นอันต้องถูกดูเสียป่นมีไอ้คนอะไรสักห้าคนหกคนคอยเดินตามไม่ว่าเรากระดิกตัวไปข้างไหนจนเข้าใจกันว่าจะเป็นโปลิสลับแต่ทำไมมันมากมายก่ายกองนักโปลิสลับเมืองอื่นก็เคยมีติดตัวอยู่เสมอเขาก็แสดงกิริยาให้เราเข้าใจและมีคนหนึ่งสองคนนี่มันเป็นห้าคนหกคนมากนักแล้วเข้ามายืนอยู่ใกล้ๆกิริยาก็ไม่ทำที่จะให้รู้และไม่เห็นป้องกันคนดูอย่างไรได้ถ้าหากว่ามันเป็นโปลิสลับจริงถ้ามันเหมือนกลับจะคอยจับว่าเมื่อไรเราจะขโมยมากกว่าป้องกันเราให้พ้นคนอื่น อย่างไรอย่างไรรถก็ไม่มาแต่ถ้าขืนรถมาของก็ไม่ได้ทันขึ้นรถเพราะมันขนออดออดหยุดคุยกันเสียเป็นพื้นต่อถึงเวลาที่กำหนดไว้ว่ารถจะออกนั้น จึงได้ขนหีบออกจากห้องเพราะมันชินหมาย ค่ะคุณผู้ฟังคะคำว่าหมาย มาแต่หมายกรมวัง แต่ก่อนมักบอกนัดเวลาพร้อมกันก่อนเวลาจริงหลายๆชั่วโมงจึงเกิดใช้เป็นคำแผลงว่าหมายในเวลาใครบอกนัดก่อนเวลาจริงนานๆนะคะ เพราะมันชินหมายกันเสียเชื่อว่ารถยังไม่มาทั้งที่ขนออดๆเช่นนั้นการก็เป็นจริงอย่างนั้นของพร้อมแล้วยังต้องคอยรถไม่มาเหม็นเบื่อเหลือสติกำลังไปจอดรถคอยผ่านทางรถไฟ เมื่อไป motor car ยังดีกว่าเขาเอาเงินง้างบานประตูให้เปิดปล่อยเราไปได้แต่นี่ถึงจะหยอดลงไปก็เปล่ารถมันไม่มาเกินเวลากำหนดไปเป็นห้าสิบห้ามินิทรถจึงได้มารถก็สกปรกโสมมเปื้อนไปทั้งนั้นแต่เป็นระยะสั้นกว่าจะได้ออกก็ชั่วโมงเศษ มาตามทางก็ไม่มีอะไรน่าดูแต่สักอย่างหนึ่งเป็นเขาบ้างที่ราบบ้างป่าไม้ฟืนทั้งนั้นระยะทางก็ห้าสิบห้ามินิทแต่มันคลานเสียก็มาก ห้าโมงเศษจึงถึงเมืองมิลานขึ้นรถไปที่ปาร์คใหม่ปาร์คนี้อยู่ในระหว่างสังเวียน ที่สำหรับเล่นฆ่าผู้ฟันคนละเมงละครอย่างโรมันแต่โบราณด้านหนึ่ง โฮเทลเดอวิลด้านหนึ่งประตูชัยด้านหนึ่งยังกำลังขุดดินปราบดินปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ แต่ถนนแหวะเชื่อมกันให้เป็นวงเวียนอ้อมค้อมไปอย่างลักษณะปาร์ค ไอ้คนขับรถมันนึกว่าเราจะไปกินลม พาวนเสียเกือบสองรอบจึงได้สั่งให้กลับ หนทางเราจำได้เสียแล้วแต่เมื่อมาครั้งก่อนไม่แปลกอะไรไม่มีอะไรจะเล่า นอกจากนับรถรางตั้งแต่โฮเทลเดอวิลมาจนถึงแพเลสโฮเทลหลัง station นี้ทางไม่ยาวเท่าไรได้ผ่านรถรางถึงหกสิบเอ็ดหลังพ่วงสองคันก็มีคันเดียวก็มีทาเหลืองก็มีทาสีอื่นก็มีบางทีต้องผ่านถึงห้ารถเจ็ดรถทั้งไปทั้งมารถต้องเดินรอรอลงที่ไหนก็เหมือนไปตั้งโรงมีโนราที่นั่นมันดูอย่างน่าเกลียดจนไม่อยากไปเที่ยวข้างไหน ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลาของรายการเพลงลูกทุ่งมหาชนค่ะ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาอุดมสิริ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ